เบญจศีลก็เหมือนกันพวกเราไปวัดเนี่ยชอบไปขอศีลห้าเรียกว่าเบญจศีล นะ เบญจะแปลว่าห้าเบญจศีล นะ ที่จริงศีลแปลว่าข้อห้าม ที่จริงเราก็รักษาใจเราก็มีศีลครบทุกข้อนั่นแหละถ้าเราไม่ทำบาป ไม่ทำบาปมันก็เป็นบุญนะเนาะเป็นกุศล ถ้าทำบาปอ่ะบุญมันก็หายกุศลมันก็หาย ถ้าทำบุญกับอกุศลมันก็หาย เห็นไหม เพราะฉะนั้นนั่งอยู่ทุ่งนา เราไม่ได้ทำบาปไม่ได้เบียดเบียนมันก็มีศีลครบทุกข้อนั่นแหละ ไม่ต้องไปเที่ยวขอเขา ไม่ใช่พระให้ศีลนะพระบอกศีล ศีลเป็นข้อห้าม เห็นไหม เลยกลายเป็นประเพณีมา ทุกวันนี้ไปวัดก็ชอบขอศีลอาราธนาศีล โดยไม่เข้าใจศีลจริงๆก็คือใจเรารักษาตัวเรานี่แหละเนาะ เพราะฉะนั้น <coughs> ด้วยวิกฤตสมัยนี้มันพัฒนา <coughs> มันเป็นสัทธรรมปฏิรูปขึ้นมาเยอะเรียกว่าปฏิรูป สัทธรรมปฏิรูป นะ อะไรล่ะเรียกว่าสัทธรรมปฏิรูปเห็นไหมเฉพาะเรื่องกฐินนี่ก็มากมายแล้ว พระป่าเนี่ยก็มากมายเหลือเกิน อยู่โรงเรียนยังทำพระป่าเลยตอนนี้ ปกติพระป่าเขาก็ทำแต่มาวัด สมัยหลวงตาเป็นเด็ก <coughs> ไม่มีหรอกไปทำพระป่าไปโรงเรียนไป อำเภอไปจังหวัด <laughs> ทุกวันนี้กลายพันธุ์เอา ตัวนี้มาเป็นพระป่าเนาะ